วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาถ่าย KV ของคอนเสิร์ต Her Concert นะคะ เป็นฉากที่เหมือนกับว่าเรากำลังเตรียมตัว เพื่อที่จะไปเล่นคอนเสิร์ต อยากให้เห็นมาก inner ของแต่ละคนจริงๆค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ชุดของผมวันนี้ก็จะแสดงพลังถึงความมีพลังมาจากข้างในที่ไม่สามารถที่จะโดน สิ่งภายนอกทำให้เราหวั่นไหวได้เป็น unbreakable Ben นะครับก็ จริงๆแล้วก็ ชุดมันก็อาจจะแบบว่าสุดโต่งมากขึ้นเพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไม่จริงๆเขาจะหลอกทุกคนว่าพอขึ้นมาในนี้เขานึกว่าเป็นทาทาก่อน เขาจะขึ้นมาปุ๊บอุ้ยทาทาเหรอแรงจังเลยแล้วพอขึ้นมาเป็นหน้ากูไง แล้วก็แบบอ๋อ รับได้
ทาทาก็จะมีความ fierce ในแบบของเขานะเชื่อว่าทาทาจะเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงของผู้หญิงได้อีก feel หนึ่งแน่นอน โบ ก็เป็นหนึ่งนักร้องที่ตินาชื่นชมมากนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ แล้วก็เพลงของโบก็เพราะเยอะมากเนี่ยเขาก็มีเพลงเกี่ยวกับผู้หญิง เกี่ยวกับอารมณ์ผู้หญิงแบบว่าอย่างเต็มๆเลย ดีใจมากที่ครั้งนี้เราจะได้มาเจอกัน
คือจริงๆ บทบาทของพี่นะคะ ตอนนี้มันก็จะมีสลับกัน2โหมด ก็คือโหมดแบบคอนเสิร์ตสาวๆกับเวลาเป็นศิลปินเดี่ยว เวลาที่พี่อยู่กับ พี่แหม่มพี่ปุ้มมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอีกโหมดหนึ่งเวลาที่พี่อยู่กับพี่ตินาโบ ทาทาหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งค่ะเอาตลกตลกดีกว่าเวลาพี่อยู่กับพี่แหม่มพี่ปุ้มอ่ะพี่จะโดน complain เรื่องสูง แต่พอเวลามาอยู่ที่เนี่ยพี่จะต้องแบบอ่ะฉันเตี้ยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าลูกครึ่งนึงนั้นเลยนะแต่ก็เป็นขำๆมากกว่า
ก็ตั้งแต่ได้การชักชวนมาจากพี่ๆนะคะว่าอยากให้ดาได้ร่วมจอยในคอนเสิร์ต Her ด้วย คือดารู้สึกว่าอุ๊ยดาดีใจอ่ะเพราะว่าหลายๆคนก็เป็น female icon ของเราด้วย โตมากับพี่ๆ คือมันก็แบบอยู่ในยุคที่เรารู้สึกว่าอ่ะนี่แหละการรวมพลังหญิงของจริงได้เจอกันแน่
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบใหม่มาก สนุกมาก แล้วก็แบบหลากหลายความรู้สึกมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอน
แก้มเธอได้สามค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ไปต่อ
จริงๆ แล้วคอนเสิร์ตHER Concert นะคะเป็นคอนเสิร์ตที่ตินาไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆตินาอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกๆคนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำงานเพื่อผู้หญิงแล้วก็เด็กจริงๆ เรามาร่วมกันเปลี่ยนประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะในวันที่ 22 กันยายนนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาด
อย่าให้โลกหยุดเรา
เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่
HER Concert 7 ดีว่าท้าโลก 22 กันยายนนี้ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์